กลางคืนที่บ้านของพี่จินกับแจ็ค ในห้องนอนมุมหนึ่งมีภาพถ่ายของสองพี่น้องวางอยู่ แจ็คชายหนุ่มวัย20ปลายใส่หูฟังเล่นกีตาร์และแต่งเพลง พี่จินเปิดประตูเข้ามาในห้องเรียกแจ็ค พี่จินเอาหูฟังออกจากหูแจ็ค
กินข้าว กินข้าวได้แล้วนี่
พี่จินชี้ไปที่นาฬิกาข้อมือ
กินข้าว
เออเดี๋ยวตามไป
กินข้าวก่อนต้องกินข้าว
พี่จินดึงแขนแจ็ค
โอ้ยไป
ทั้งสองคนเดินออกจากห้องนอน ที่โต๊ะกินข้าว แจ็คตักเนื้อปลาให้พี่จินแล้วตักแกงจืดให้ตัวเอง พี่จินตักคืนให้แจ็ค
เป็นพี่นะ
รู้แล้วนะ ห่วงตัวเองเถอะ
แจ็คแต่งเพลงระหว่างที่กินข้าวไปด้วย พี่จินเคี้ยวข้าวแล้วมองแจ็ค พี่จินตักข้าวคำโตเข้าปาก ทำทีว่าอยากเอาชนะกินข้าวให้หมดก่อนแจ็ค แต่แล้วก็สำลัก แจ็คตกใจลุกขึ้นหยิบกระดาษเช็ดปากให้พี่จิน
นั่นไง
แจ็คเดินมาลูบหลังพี่จิน
พูดไม่ทำขาดคำเลย
แจ็คหยิบกระดาษมาเช็ดโต๊ะ
เลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
แล้วลูบหลังพี่จินต่อ
เดี๋ยวผมไปทำงานแล้วนะ แล้วอย่านอนดึกล่ะ จับได้ผมยึดหนังสือโป๊คืนนะ
พี่จินมองหน้าแจ็ค พี่จินยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร ตัดภาพมาที่ห้องอัดเสียง
แจ็คเดี๋ยวพี่ขออีก take หนึ่งนะครับ
ได้ครับท่อนเมื่อกี้เลยเนาะ
โอเค pre-hook เนาะ
โอเคงั้นผมเก็บอันเมื่อกี้ไว้ก่อนนะครับ
ได้เก็บไว้ก่อนครับ
พี่โน้ตพี่ตูนครับผมขออีกรอบหนึ่งนะครับท่อนเมื่อกี้
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
เรคคอร์ดครับ
เหมือนกับฉันและเธอในตอนนี้ ที่หมดรักกันแล้วเราสองคนก็รู้ และไม่มีทางจะเป็นเหมือนเดิม เพราะความรักไม่ใช่เป็นแค่ตัวหนังสือ ความรักกับแก้วที่แตกก็ต่างกัน ความรักก็คือความรักเป็นเรื่องของหัว ใจ เมื่อหมดรักก็ต้องต่าง ต้องแยกคนละทางที่ต้องไป
โอเค
ก็ถามพี่ โอเคไหมครับ
โอเคไหมครับพี่
โอเคครับ
ครับผม
ค่ะงั้นวันนี้พอแค่นี้นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่พี่จินขอบคุณครับ
แจ็คเตรียมปิดคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ก็สั่นขึ้น เขาดูโทรศัพท์เป็นสายโทรเข้าจากพี่จิน ที่บ้าน พี่จินมีเลือดออกที่นิ้วมือ และนั่งเก็บเศษจานที่แตกอยู่บนพื้น แจ็คเดินเข้ามา
ทำอะไรอ่ะพี่จิน
พี่จินซ่อนมือที่บาดเจ็บเอาไว้ข้างหลัง
โอ้โห
แจ็คดึงมือมาดูแผล
บอกหลายทีแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องล้างของผมอะล้างของตัวเองก็พอ
พี่จินช่วยเก็บเศษจานที่แตก
ไม่ต้องเลยนี่
แจ็คดึงมือพี่จินให้ลุกขึ้นแล้วจูงมือเดินไปทำแผล
โอ้ย
แจ็คทายาให้พี่จิน
นิ่งๆ
แจ็คมองหน้าพี่จินที่กำลังรู้สึกเจ็บ
ไอ้
นะ ทีหลังอย่าทำเข้าใจไหม
แจ็คพันแผลให้พี่จิน
มันเป็นหน้าที่ กินเสร็จต้องล้างจาน
ผมหมายความว่าถ้าพี่จะล้างก็ล้างของพี่ไม่ต้องล้างของผม หรือถ้ามันแตกเนี่ย ก็ไม่ต้องเก็บเองเข้าใจไหมเดี๋ยวผมมาเก็บให้จะได้ไม่เจ็บตัว
พี่จินทำหน้าจ๋อย
แจ็คไม่รับโทรศัพท์
ก็งานมันไม่เสร็จอะ แล้วถ้าวันไหนผมกลับดึกเนี่ยเดี๋ยวจะโทรมาบอก พี่จะได้ไม่ต้องรอ โอเคไหม
พี่จินส่ายหัว
โอเคไหม
พี่จินพยักหน้า พี่จินยกนิ้วโป้งให้แจ็ค เช้าวันใหม่ที่โต๊ะกินข้าว พี่จินกำลังปอกเปลือกไข่ต้มด้วยมือข้างที่เป็นแผล แจ็คมองหน้าพี่จิน พี่จินแบ่งไข่ต้มส่วนที่เป็นไข่แดงให้แจ็ค
เนาะ
พี่จินดูแลตัวเองเถอะ กินเยอะๆเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานแล้ว แล้วนี่อยู่ที่ทำงานกินข้าวบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ารับลูกค้าจนไม่ได้กินข้าวกลางวันนะ
กินตรงเวลาเป๊ะ
เก่งมาก
ๆอืม
แจ็คหยิบแก้วทัมเบลอร์มาให้พี่จิน
ไออเมริกาโน่โอเค อืม
ตัดภาพมาที่พี่จินนั่งผูกเชือกรองเท้าอยู่หน้าบ้าน
ได้ไหม
ไป
อืม
เพราะ
แจ็คช่วยหิ้วกระเป๋าเป้ยืนรอส่งพี่จินขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน แจ็คช่วยพี่จินสะพายกระเป๋าเป้ วินมอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้าน พี่จินขึ้นรถไปทำงาน
บ๊ายบาย
ได้
แจ็คมองท้องฟ้า แล้วรีบวิ่งตามรถมอเตอร์ไซค์เอาร่มไปให้พี่จิน วินมอเตอร์ไซค์จอดรถ
โอ้ โอ้
แจ็คเอาร่มใส่กระเป๋าพี่จิน ตัดภาพมาที่ร้านกาแฟที่ทำงานของพี่จิน พี่จินเปิดประตูเข้าไปและทักทายเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่จินใส่ผ้ากันเปื้อนเครื่องแบบของพนักงาน เตรียมทำความสะอาดเช็ดโต๊ะ ถูพื้น เติมน้ำใส่ขวด กวาดพื้นหน้าร้าน วางพรมเช็ดเท้าที่ประตูทางเข้า และพลิกป้ายตรงประตูที่เขียนว่าปิดให้เป็นเปิด พี่จินกำลังเช็ดกระจก มองเห็นมุกสาวสวยวัย20กว่าเดินเข้ามา มุกและพี่จินมองกันและกันผ่านประตู มุกยิ้มให้ พี่จินเปิดประตูให้มุก
ขอบคุณค่ะ
พี่จินมองตามมุกที่เดินเข้ามานั่งในร้าน
อืม
แล้วหันมาเช็ดกระจกต่อ
มารับออเดอร์สิ
เจ้าของร้านสั่งพี่จิน พี่จินเดินไปหามุกที่นั่งอยู่มุมหนึ่งของร้าน
เอาอะไรครับ
เอาคาปูชิโน่ร้อนค่ะ
มุกยิ้มให้พี่จิน ตัดภาพมาตอนเย็นที่บ้าน แจ็คคุยโทรศัพท์
เหรอไก่ ว่า
กูจะบอกว่ากูไม่ได้รีบ แต่กูต้องทวง มึงจะต้องรีบ
เออ กูยังวนอยู่เลยว่ะ คิดไม่ออก ยังยากว่ะ
เดดไลน์นะมึง ลูกค้ารอ
เออ กูรู้ แต่มันคิดไม่ออกจริงว่ะ แต่งเพลงรักมันยากนะเว้ยมึง เท่านี้แหละ
แจ็ควางสายใส่หูฟังจับปากกาแล้วแต่งเพลง ขณะที่แจ็คกำลังแต่งเพลง พี่จินเดินเข้ามายื่นแก้วทัมเบลอร์ให้แจ็ค
แน่ไออเมริกาโน่โอเค
โอเค ขอบคุณครับ เฮ้ย เดี๋ยว
แจ็คมองพี่จินที่ตัวเปียกฝน
เฮ้ย นี่ร่มเหรอพี่จิน ทำไมไม่กางร่ม เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกเนี่ย
พี่จินอมยิ้ม แจ็คทำหน้างง ตัดภาพย้อนกลับไปที่ร้านกาแฟ พี่จินยกกาแฟมาเสิร์ฟให้ลูกค้า
คาปูชิโน่ร้อนครับ
ป้าไม่ได้สั่งคาปูชิโน่ร้อนนะคะ ป้าสั่งเย็นนะคะ
คาปูร้อนทางนี้ค่ะ
พี่จินเดินมาหามุกสาวเจ้าของเสียงแต่เผลอทำกาแฟหก
ไม่เป็นไรค่ะ นิ้วไปโดนอะไรมาเหรอคะ
หกล้ม
ต้องระวังมากๆนะคะ ช่วงนี้ฝนมันตกอ่ะ เดี๋ยวอันตรายค่ะ
จิน มาเอากาแฟให้ลูกค้า
อ๋อ ชื่อพี่จิน พรุ่งนี้มาใหม่จะได้เรียกชื่อถูก
ฝันไปหรือเปล่า
ตัดภาพกลับมาปัจจุบันที่บ้าน พี่จินพยักหน้า
ขอบคุณมากครับ
ตัดภาพย้อนกลับไปที่ร้านกาแฟอีกครั้ง มุกกำลังจะกลับ พอเห็นพี่จินก็โบกมือทักทาย พี่จินเห็นว่าฝนกำลังจะตก ก็รีบหยิบร่มแล้ววิ่งตามไป ตัดภาพกลับมาปัจจุบันที่บ้าน
โม้หรือเปล่า
อืม
พี่จินเอามือแจ็คมาวางที่หน้าอกด้านขวา
เข้าใจดี
เอ้า เอ้า
พี่จินทำหน้าไม่พอใจ
พี่จิน พี่จิน
แจ็คเดินมาง้ออยู่ตรงหน้าประตู แจ็คไปหยิบกีตาร์มานั่งร้องเพลงง้อ
พี่จิน ผมขอโทษ เปิดประตูมากินข้าวเร็ว จิน ได้ยินไหม ไม่รู้แล้วนะ ขอโทษแล้ว ไม่กินก็อย่ากิน แกให้เงินงอนเป็นเด็กๆอีก
พี่จินนั่งอยู่บนเตียงในห้องนอนคิดถึงมุก พี่จินอมยิ้มมองนิ้วที่มีผ้าพันแผลอยู่
นิ้วไปโดนอะไรมาเหรอคะ ต้องระวังตัวด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักอะเดี๋ยวมันอันตรายค่ะ
เช้าวันใหม่ แจ็คกับพี่จินในชุดทำงานที่โต๊ะกินข้าว
เอาแล้วเว้ยพี่กู ผู้หญิงคนนั้น เขาทำอะไรให้พี่ประทับใจเหรอ ชอบเขาตรงไหน หืม ชอบเขาตรงไหน
เขาพูดไม่เป็นไร
พี่จินตอบแล้วอมยิ้ม
เขายิ้มให้
แค่นี้ก็ชอบเขาแล้วเหรอ
พี่จินพยักหน้า
จริงดิ
พี่จินพยักหน้าอีกครั้ง
ท็อป
แจ็คมองพี่จินแล้วยิ้ม และหยิบปากกากระดาษเขียนว่า ไม่เป็นไร ตัดภาพมาที่ร้านกาแฟพี่จินทำงานอยู่ที่เคาน์เตอร์ แจ็คสะพายกีตาร์เปิดประตูเข้ามาในร้าน
อเมริกาโน่โอเค
โอเค
แจ็คทักทายเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเป็นน้องชายพี่จินครับ ชื่อแจ็ค ขอบคุณนะครับที่จ้างงานพี่ชายผม
แจ็คเดินมานั่งที่มุมหนึ่งของร้าน
แฟร์ครับ
ครับ
เจ้าของร้านเดินเอากาแฟมาเสิร์ฟ
จะเป็นไรไหมครับ ถ้าผมจะขอเล่นกีตาร์นิดนึง
โอ้ยตามสบายเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขณะที่พี่จินกำลังเช็ดโต๊ะอยู่นั้น แจ็คสังเกตเห็นว่าพี่จินกำลังโบกมือทักทายมุกที่กำลังเดินเข้ามาในร้าน มุกนั่งลงที่เก้าอี้ตัวเดิมแล้วหยิบร่มคืนพี่จิน
ขอบคุณสำหรับร่มนะคะพี่จิน
พี่จินเช็ดมือก่อนรับร่ม แจ็คมองดูพี่จินที่ยิ้มอย่างมีความสุข
เอาอะไรครับ
คาปูชิโน่ร้อนค่ะพี่จิน
คาปูชิโน่ร้อน
มุกค่ะ นี่ชื่อมุก ไหนทวนสิคะ คา
คาปูชิโน่ร้อนมุก
แจ็คอมยิ้มมองพี่จินกับมุก ในขณะที่มุกกำลังจิบกาแฟ แจ็คก็ผลักพี่จินให้เดินเข้าไปคุยกับมุก
อืม อืม
พี่ชายผมก็ชอบคุณครับ
มุกมองหน้าพี่จินแล้วยิ้ม พี่จินยืนเขิน มุกยังคงมองพี่จิน พี่จินหยิบดอกกุหลาบที่อยู่ในแจกันบนโต๊ะยื่นให้มุก
ชอบที่มุกใจดี
มุกยิ้มให้พี่จิน แล้วมองกุหลาบที่พี่จินถือในมือ ตัดกลับมาในห้องนอนที่บ้านพี่จินและแจ็คล้มนอนลงบนเตียง ในมือพี่จินยังคงถือดอกกุหลาบอยู่ พี่จินนอนเหม่อมองดอกกุหลาบ แล้ววางดอกกุหลาบทาบไว้ที่อก
อยู่ตรงนี
เช้าวันใหม่ร้านกาแฟพี่จินใจลอยชะเง้อมองหามุก
้ แค่เท่านี้ อาจไม่มีคำอะไรให้มากมายในบางครั้ง ใจวุ่นวาย
เอาอเมริกาโน่ร้อนค่ะ
แค่มีเธออยู่ข้างกา
ทำสีหน้าผิดหวังที่ลูกค้าคนนี้ไม่ใช่มุก
ย ก็พอ ในรอยยิ้มแสนธรรมดา
พี่จินเอาแต่คิดถึงภาพรอยยิ้มของมุก
กลับกลายหายคลายน้ำตา
ตัดภาพมาที่ห้องอัดเสียง แจ็คกำลังเปิดเพลงที่แต่งให้พี่ที่ทำงานฟัง
วันที่ฝัน เป็นเพียงฝันฉันยังมีเธอเป็นลมหายใจ
ประมาณนี้ครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากเลยครับเพราะมาก
ขอบคุณ
ใช่ค่ะเพลงติดหูเลย
โอ
เนาะ
้
นี่ดีกว่าที่คิดอีกนะครับเนี่ย
ครับขอบคุณมากดีแต่ถ้าจะให้แก้อะไรตรงไหนบอกผมได้เลยนะครับ
ไม่มีแล้วครับดีแล้วครับผมนี่ดีกว่าที่คิดอีกครับ
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมทำ
ครับผม
master แล้วส่งให้เลยครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับพี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ในยามเช้า ที่อาบดวงใจ ด้วยไออุ่นอันบางเบาเปลี่ยนค่ำคืนเงียบเหงา
ที่บ้านพี่จินก็เอาแต่นั่งกอดเข่านึกถึงแต่ภาพมุก
ให้สวยงามและฉันรักเธอที่เธอใจดีที่อยู่กับฉัน
ภาพมุกที่ยิ้มให้
ตรงนี้ในตอนนี้
ภาพมุกที่โบกมือให้
ไม่มีเหตุผล
เจ้าของร้านที่สังเกตเห็นอาการของพี่จินโดยตลอดก็ตัดสินใจคุยกับแจ็ค
ไม่สนสิ่งใดแค่เพียงแบบนี้ก็พอใจ
เหรอครับ ครับผมแจ็คน้องชายพี่จินพูดอยู่ครับ ไม่ได้นะพี่ พี่จะให้พี่ชายผมพักงานแบบนี้ไม่ได้นะครับ ทำไมล่ะครับ พี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
แต่สิ่งที่ต้องระวังที่สุด ในร้านแห่งนี้ไม่ใช่กฎระเบียบแต่เป็นความรู้สึกที่อาจจะเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดลูกค้าที่เดินเข้ามาที่ร้านแห่งนี้เขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลยเพียงแต่เขาต้องการมาสั่งเครื่องดื่มแล้วก็นั่งทำงาน และผมต้องการให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัยของพี่จินของคุณอยู่แล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ถ้าเราไม่รีบจัดการมันอาจจะสายเกินไป
แสดงว่าที่ผ่านมาพี่ชายผมเข้าใจผิดใช่ไหมครับ
อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่เขาไม่ผิดที่รู้สึกแต่เราต้องทำให้เขาเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริงให้ได้
งั้นผมต้องเป็นคนอธิบายให้พี่จินเขาเข้าใจเรื่องคุณมุก ว่าเขาเข้าใจผิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คุณน่าจะรู้ดีที่สุดเพราะคุณเป็นน้องชายของเขา คุณรู้ดีที่สุดว่าจะพูดยังไงให้เขาเข้าใจและให้เขารับได้เข้าใจนะว่ามันไม่ง่าย
มันไม่ง่ายหรอกครับพี่ เพราะบางทีเขาเชื่อในความรู้สึกของตัวเองมากกว่าความเป็นจริงด้วยซ้ำ
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องพาเขามาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ในแบบที่เขาปลอดภัยแล้วเขาก็ไม่ถูกทำร้าย ด้วยความหวังที่ไม่มีอยู่จริง
ผมต้องหาทางจัดการ
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่แค่จัดการ คุณต้องอธิบายด้วยความรัก ไม่ใช่แค่เหตุผล
เช้าวันใหม่พี่จินรอวินมอเตอร์ไซค์มารับไปทำงาน แต่วันนี้รถไม่มารับ พี่จินสับสน
อเมริกาโน่โอเค อเมริกาโน่โอเค
แจ็คส่ายหน้า
อเมริกาโน่โอเค
แจ็คได้แต่ยืนมองพี่จิน
อเมริกาโน่โอเค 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 โอเค
แจ็คดึงพี่จินมากอดแล้วร้องไห้
โอเค โอเค โอเค
แจ็คตบไหล่พี่จินเบาๆ
โอเค โอเค โอเค
แจ็คจูงมือพี่จินกลับเข้าบ้าน
โอเค
กลางวันจะกินอะไรดี กะเพราไก่ไข่ดาวไหม หรือข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมู
แจ็คพยายามกลั้นน้ำตา พี่จินกอดแจ็ค
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร
แจ็คกอดพี่จินแน่นแล้วร้องไห้
คนใจดี ใจดี คนใจดี ใจดี
พี่จินใช้นิ้วชี้ ชี้ไปที่หน้าอกของแจ็คแล้วกอดอีกครั้ง
ไม่เป็นไร
ฉันก็รักเธอ
ตัดภาพย้อนกลับมาให้เห็นภาพที่แจ็คทำสิ่งต่างๆให้พี่จิน แกะเนื้อปลาให้ ทำแผลให้
ที่อาบดวงใจ ด้วยไออุ่นอันบางเบาเปลี่ยนค่ำคืนนั้นเงียบเหงาให้สวยงาม และฉัน
หยิบร่มให้และอยู่ด้วยกันตลอด
ใจดีที่อยู่กับฉันตรงนี้ในตอนนี้ ไม่มีเห ผล ไม่สนสิ่งใดแค่เพียงแบบนี้ก็พอใจ
คุณหมิวกินอะไรดีวันนี้ กาแฟ เออเอาเหมือนเมื่อวานไหม สั่งร้อนได้เย็นนะคะ เอา
ตัดภาพมาที่ร้านกาแฟ
งั้นก็สั่งเย็นสิอ้าวเดี๋ยวเกิดได้เย็นมากอะ
จินกลับมาทำงานอีกครั้ง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านกาแฟสั่งอะไรไม่ได้อย่างนั้นครับ
อยู่ตรงนี้ แค่เท่านี้ อาจไม่มีคำอะไรให้มากมายในบางครั้งใจวุ่นวายแค่มีเธออยู่ข้างกายก็พอ ในรอยยิ้มแสนธรรมดา กลับกลายหายคลายน้ำตา วันที่ฝัน เป็นเพียงฝันฉันยังมีเธอเป็นลมหายใจ แม้ไม่เอ่ยคำใดไม่ต้องการอธิบายฉันก็เห็นและเข้าใจว่าเธอไม่เคยไปไหนและไม่ว่าโลกจะหมุนไปเท่าไร ฉันก็รักเธอแค่เธอเท่านั้นเธอเป็นดังแสงตะวันในยามเช้า ที่อาบดวงใจ ด้วยไออุ่นอันบางเบาเปลี่ยนค่ำคืนนั้นเงียบเหงาให้สวยงามและฉันรักเธอ ที่เธอใจดีที่อยู่กับฉันตรงนี้ในตอนนี้ ไม่มีเหตุผล ไม่สนสิ่งใดแค่เพียงแบบนี้ก็พอใจ ฉันรักเธอที่เธอใจดี ฉันก็รักเธอแค่เธอเท่านั้นเธอเป็นดังแสงตะวันในยามเช้า ที่อาบดวงใจ ด้วยไออุ่นอันบางเบาเปลี่ยนค่ำคืนนั้นเงียบเหงาให้สวย งาม และฉันรักเธอ ที่เธอใจดี ที่อยู่กับฉันตรงนี้ในตอนนี้ ไม่มีเหตุผล ไม่สนสิ่งใดที่เป็นแบบนี้ก็พอใจ ฉันรักเธอที่เธอใจดี ที่อยู่กับฉันตรงนี้